เราจะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับด้านการเงิน หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า จิตวิทยาว่าด้วยเงิน บทเรียนเหนือกาลเวลา ความมั่นคง ความโลภ และความสุขที่คุณไม่ควรพลาด นี่คือ Podcast ที่เราจะนำมายกตัวอย่างค่ะ หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนโดย มอร์แกน เฮาเซน หลายคนคงทราบดีอยู่แล้วว่าเรื่องเงินเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราในทุกๆวัน เราต้องใช้เงินไปกับค่ารถ ค่าของกิน ค่าที่พัก และค่าอื่นๆ เราจึงอยากยกตัวอย่างของหนังสือเล่มนี้ที่เราได้อ่านและข้อคิดที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้ คำว่าเงินหมายถึงพรอันประเสริฐและคำสาปแช่งอันขมขื่นต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนเรา หลายคนเหลือกินเหลือใช้ หลายคนอดมื้อกินมื้อ หลายคนนอนอุ่น หลายคนไร้บ้าน หลายคนสุขสบาย หลายคนขมขื่นข้นแค้น หลายคนมั่งคั่งขึ้นในระดับวินาที หลายคนไม่เคยจะมีตลอดชั่วตาลอปี และอีกมากมาย ทั้งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากเงินทั้งสิ้น จริงเหรอ ถ้าเรามีเงินมากเป็นพันล้านหมื่นล้าน คุณจะเอาเงินเหล่านี้ไปทำอะไร แน่อยู่แล้วว่าโลกใบนี้ทุกคนย่อมมีสิ่งที่ตนเองต้องการ สำหรับบางคนอาจต้องการแค่บ้าน รถ ความสุข และมีเงินเก็บในบัญชีเพียงเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับพวกเขา แต่สำหรับบางคนอาจต้องการมันเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมว่าคนเรามีความต้องการที่แตกต่างกัน การที่จะเพิ่มจำนวนเงินจากพันล้านหมื่นล้านได้นั้น คงไม่ใช่วิธีการหาเงินจากการขายของเล็กๆน้อยๆเป็นแน่ การหาเงินของพวกเขา คือการลงทุนกับตลาดหุ้น แน่นอนถ้าพูดถึงตลาดหุ้นแล้ว ความเสี่ยงต่อการลงทุนนั้นมีมาก แต่กลับกันผลตอบแทนก็มากเช่นกัน หากคุณมีความชำนาญมากพอ มีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญในด้านการเงินการลงทุนหุ้นต่างๆ บางคนถึงขั้นทุ่มสุดกำลังทรัพย์และหมดตัวถึงขั้นล้มละลายก็มี เพราะเกิดจากความไม่รู้จักพอหรือความโลภนั่นไงล่ะ ในหนังสือ thirteen Reasons for Living ของคาร์ พิเมเมอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ เขาได้ให้สัมภาษณ์ผู้สูงอายุชาวอเมริกัน หนึ่งพัน คนเพื่อค้นหาบทเรียนสำคัญที่สุดที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตหลายสิบปี เขาเขียนเอาไว้ว่า ไม่มีใครเลยสักคนเดียวในจำนวนคนทั้งหมด หนึ่งพัน คนที่บอกว่า การจะมีความสุขได้นั้น คุณควรพยายามทำงานหนักที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ เพื่อที่คุณจะได้เอาเงินไปซื้อสิ่งที่คุณต้องการ ไม่มีใครเลยสักคนที่บอกว่าการสร้างความมั่นคงให้ได้อย่างน้อยเท่ากับคนที่อยู่รอบตัวคุณเป็นสิ่งที่สำคัญ และหากคุณหาเงินได้มากกว่าพวกเขานั้นนับเป็นความสำเร็จที่แท้จริง ไม่มีใครเลยสักคนเดียว บอกว่าคุณควรเลือกงานจากรายได้ที่คุณต้องการในอนาคต ในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ผมเข้าร่วมมื้ออาหารค่ำในมหานครนิวยอร์ก แดเนียล คาเนมัน ถูกถามว่า นักลงทุนควรปฏิบัติตัวอย่างไร เมื่อการคาดการณ์ของเรานั้นดำเนินไปผิดทาง เขาตอบว่า เมื่อใดก็ตามที่บางครั้งทำให้เรารู้สึกประหลาดใจ หรือแม้แต่ในเวลาที่เรายอมรับว่าเราทำพลาด เราจะบอกกับตัวเองว่า โอ้ ฉันจะไม่มีวันทำพลาดแบบนั้นอีกแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่คุณควรเรียนรู้ในเวลาที่คุณทำพลาดก็คือ โลกใบนี้นั้นยากเกินที่คุณจะคาดเดา บทเรียนที่ถูกต้องซึ่งเราได้จากการเรียนรู้ในเรื่องไม่คาดฝันก็คือ โลกนี้มีเรื่องให้เราประหลาดใจอยู่เสมอ
การมีอิสรภาพทางการเงิน เป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันและทุกคนต้องการมันไปพร้อมไปกับความมั่นคง การวางแผนทางการเงินนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หากแผนที่วางไว้นั้นไม่เป็นไปตามแผนสภาพทางการเงินของคุณอาจติดขัดได้ในทันที ฉะนั้นแผนซ้อนแผนจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้ในบางครั้งแผนแรกจะสำเร็จก็ตาม ดังนั้นการมีแผนสอง แผนสาม จึงเหมาะสมที่สุดแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องการออมเงินกันบ้างดีกว่า สำหรับคนทั่วไปแล้วคนเหล่านั้นมักจะออมเงินเข้าไปไว้ในบัญชีธนาคาร เพื่อแลกกับอัตราดอกเบี้ยที่จะได้รับก็แล้วแต่ธนาคารจะกำหนด แต่สำหรับคนรวยแล้ว พวกเขาต้องการการลงทุนในทุกช่องทาง การลงทุนถือหุ้นในระยะยาวนั้น ถ้าเทียบกับการออมแบบธรรมดา แล้วแล้วก็กำไรที่ได้มานั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะการที่เราได้เอาเงินจำนวนนั้นไปฝากไว้กับธนาคาร แน่นอนว่ามีความมั่นคงและได้ดอกเบี้ย แต่เราไม่ได้กำหนดกำไรจากเงินฝากเลย นอกจากดอกเบี้ยซึ่งปัจจุบันดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ได้เพียงแค่เศษเสี้ยวของเงินฝากเท่านั้น แต่การเลือกที่จะไปลงทุนในหุ้นระยะยาว ซึ่งมีความเสี่ยง แต่การลงทุนถือหุ้นนั้น คนที่ถือหุ้นต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ อย่างไรก็ตาม ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความคิดความต้องการเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น
สิ่งที่ได้ฟังมาทั้งหมดเป็นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือเท่านั้น ฟังดูน่าสนใจใช่ไหม เอาล่ะ และในตอนสุดท้ายนี้ เราอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาอ่านหนังสือดีๆ แบบนี้ไปพร้อมกับพวกเรา การไม่ประมาทในการใช้จ่าย การศึกษา การลงทุนหุ้น และที่ต้องการลงทุน การฝึกประสบการณ์การออมเงิน และการใช้จ่ายอย่างพอดี ไม่เกินกำลังทรัพย์ของตนเอง จนกลายเป็นหนี้สิน จนแยกแยะไม่ออก ระหว่างหนี้สินกับทรัพย์สิน หากระยะหนึ่งในตัวแปรของความชำนาญในสิ่งใดๆ คนเราก็น่าจะมีทักษะทางการเงินที่ดี พอจนสามารถสร้างสมดุลในการใช้ชีวิตไปได้ จนถึงการได้อิสรภาพและการใช้ชีวิตตามแบบที่ใจปรารถนา เพราะเงินนั้นวนเวียนอยู่กับเราตั้งแต่วินาทีสุดท้าย จนไปถึงวาระสุดท้ายของชีวิต โลกแห่งความเป็นจริง ก็เป็นอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปกระเทาะเปลือกความเป็นมนุษย์ ให้คุณได้เห็นว่า เมื่อเป็นเรื่องเงิน รู้อะไรไม่สำคัญเท่าทำอย่างไร และการตัดสินใจลงมือทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เป็นสิ่งที่สอนกันได้อย่างยากยิ่ง